โอ้ยคือแบบ
ฮัลโหลหมอ
เดี๋ยวอันนั้น
ฮัลโหล
อันนั้นเทเลโขงไม่ใช่ telephone กูจะตาย
คุณหมอหมอหมอ ช่วยด้วยครับมีคนเจ็บอยู่ตรงนี้นี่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  คุณหมอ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  มาช่วยด้วยครับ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 มีคนเจ็บเจ็บเจ็บอยู่ตรงนี้นี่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  ทำใจดีนะครับเขาขอเรียกหมอแล้วนะครับ
เออ โอเคครับ เออ เออ หวังว่าการช่วยเหลือคงจะมาใน